นี่เป็นคลิปใหม่หม่อมถนัดแดกนะครับโอ้ยแกงเนื้อขนมจีนคือเจ้าของเขาทำเองทำอาหารเองไม่มีลูกน้องผมก็ให้ทีมงานไปช่วยเขาเสิร์ฟด้วยไปหยิบกะทิด้วยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มังกะทิเฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราก็จะไปภูทรกันต่อแล้วนะเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วนะ สวัสดีครับนี่เป็นคลิปใหม่หม่อมถนัดแดกนะครับหลังจากที่ผมประสบอุบัติเหตุ รถจักรยานไฟฟ้าล้มมาซี่โครงหัก4ซี่นะครับพวกเราก็ได้ดูแต่คลิปเก่าๆเดิมๆซึ่งเอามารวมๆกันให้คนได้ดูกันเพื่อจะได้ไม่ต้องคิดถึงกันนานนะครับแต่วันนี้อัปเดตคลิปใหม่มาอยู่ตรงนี่ไม่ใช่ปั๊มน้ำมัน <laughs> หรือว่าโรงเก็บรถโรงจอดรถนะที่นี่เป็นร้านอาหารนะครับอยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราโอ้ร้านนี้ต้องบอกว่าเป็นร้านที่ ชื่อก็บอกแล้วว่า เก่าเก็บชื่อร้านเขาเก่าเก็บมีโรงแรมด้วยแล้วก็เป็นร้านที่แบบเหมือนแบบ เงียบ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 งันงันแต่มีอาหารที่สไตล์แบบบ้านๆ ก็แปลกดีนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยโซนตรงนี้เนี่ยที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นโซนแบบบ้านเก่าของเขานะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตรงข้ามผมเนี่ยนี่ผมมองไปเนี่ยก็จะเป็น โซนที่เป็นโรงแรมด้วยแต่ว่าวันนี้ผมจะมาที่ร้านเขาเก่าเก็บเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยฮะพวกของเก่าเก็บไว้ก็ชื่อง่ายๆเลยเก่าเก็บอยู่ริมถนนรามอินทราเลียบทางด่วนเลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในดีกว่าเดี๋ยวจะพูดเรื่องอาหารแล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิต เกือบ2 เดือนที่ผมแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยผมทำอะไรบ้าง ตามผมไปข้างในดีกว่าเขามีคาเฟ่ด้วย ของเก่าเพียบ ลืมบอกไปวันนี้ มาทีแรกนึกว่าจะไป แถวอะไรนะแคเมรูน ซิมบับเวแล้วจาเมกาไงก็เลยแต่งตัวสลายพร้อยเลยนึกว่าไปอยู่แอฟริกานึกว่านานๆจะออกคลิปทีหนึ่งโอ้ เข้าไปแหมก็มา เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าเมนูเขาน่ากินนะที่เนี่ยดูแกงเนื้อเขาดิโอ้ย แกงเนื้อขนมจีนเนี่ยแล้วก็มีเมี่ยงปลามีข่าปลาสลิดแกงคั่วหอยขมมีหมึกเอ้ยนี่ไม่ใช่หมึกหมูมะกรูด แล้วก็ข้าว ขอซัดก่อนเลยมาอย่างนี้เลยเนี่ย ร้อนๆเลยร้านเนี่ยเขาดูแบบ ไม่ได้แบบคึกคักอะไรมากนะเพราะว่าเขาเป็นร้านที่แบบ เหมือนแบบเขาทำกันเองในบ้านเลยอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เนี่ยพี่เขาก็ทำกับสามีเขา2 คน นะฮะ แล้วก็เป็นเจ้าของที่เองด้วยแกงเนื้อข้นคลักเลยเดี๋ยวอยากลองแกงเนื้อก่อน คือเจ้าของเขาทำเองทำอาหารเอง ไม่มีลูกน้องผมก็ให้ทีมงานไปช่วยเขาเสิร์ฟด้วยไปหยิบกะทิด้วยเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้ย ใช้ได้เลย ร้านเปิดเช้านะ8 โมงก็เปิดละเช้ามาก็จัดอย่างนี้ก็ดีเว้ยเฮ้ยไม่ต้องรอสายรอบ่ายรอเย็นนี่ซัดเลย แกงเนื้อนี่ ใช้ได้เลยนะแค่เนื้อติดมันด้วยแล้วก็ความข้นนี่ดีเลย ก็เนี่ยอยู่ราคาอยู่มา100 กว่าบาท150 บาท100 กว่าบาทอะเนี่ยอาหารเขาอะ นี่แกงคั่วหอยขมเขานี่150 บาท นะร้านเทียบกับร้านที่อยู่ในเมืองอย่างนี้นะในเมืองนี่คือติดถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ ร้านอาจจะที่จอดรถอาจจะ ไม่ใหญ่มากนะแต่ว่าผมว่าเขาจอดได้เยอะเหมือนกันจอดรอบบริเวณแล้วก็มีที่กินข้าวก็มีตรงนู้น ที่นี่พาสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วย แกงคั่วหอยขมเขาก็ดี ลองเมี่ยงเขาหน่อยชอบสองอย่างแล้ว ถือว่ามีฝีมือแฮะถ้าเป็นยำเขาก็ยำเลย พอเป็นสไตล์แกงกะทิก็ข้นๆเลย ต้มข่าปลาสลิด ต้มกับแกงต่างกันนะอย่าลืมแกงคือเอาพวกเครื่องพริกทั้งหลายหรืออะไรก็แล้วแต่ไปโขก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 น่าเขาเรียกแกงพวกต้มก็คือไม่ต้องโขกไม่ต้องอะไรไม่ต้องผ่านครกแล้วกันไม่ต้องผ่านปั่นโยนเข้าไปในหม้อนั่นน่ะโอ้โห ไม่ได้ทำคลิปออกมาร้านอาหารสไตล์นี้ มันก็ดีมีอมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวมันกะทิเฮ้ยอันนี้อร่อยเฮ้ยอันนี้อร่อย <laughs> เฮ้ย อันนี้เป็นรสชาติที่แตกต่างจริง มึงลืมเอาน้ำให้กูป่ะเนี่ย ทีมงานผมฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเราต้องไปเอาเองเพราะว่าพี่เจ้าของร้านเขาไม่ค่อยว่างเขายุ่ง แล้วเขาทำอาหารเฮ้ยมีฝีมือนะ มีฝีมือ จะมาบอกว่านี่คลิปใหม่หม่อมถนัดแดกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วใครที่มีร้านไหนแนะนำก็แนะนำมาเดี๋ยวคลิปหน้า อย่าลืม ดูอีกทีนึงนะเดี๋ยวจะอัปเดตตามใจปรารถนาให้ดูว่าระหว่างที่อยู่ตามใจปรารถนาไม่ไปไหนเลยเนี่ยผมปรับเปลี่ยนปรับปรุงตามใจปรารถนาไปยังไงบ้างรับรองว่า พลิกอีกแล้วอ่ะปรับปรุงไปเรื่อยๆอ่ะไปคลิปหน้าเจอกันวันนี้ก็เก่าเก็บเฮ้ยกินจากแกงเขียวหวานเฮ้ย คิดดูแล้วกัน เขียวหวานเขาเนื้ออร่อยนะ เนี่ย มีมะเขือด้วยเอามะเขือซะหน่อยไว้แล้วก็ไอ้นี่ชอบอุ้ย แหมดีเว้ยร้านนี้ดีเว้ยอยู่ใกล้ๆด้วยแล้วเปิดเช้าด้วยใครบางทีมากินอาหารหลักแต่เช้าเลยเขาก็มีขายอ่ะ8 โมงมีแล้วอ่ะ ภูทรจ๋ากลับมาแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก